เอา
ลืมรอยรัก
พี่สลักฟังรักให้สามชื่
ฝังรักให้สามชื่น
อ
เจ้า
เจ้าแปรไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนใจ
เบาๆ
โลกตรม
จากไร
จากไรไปหา
ไป
พันตราชวนชมเฮ้ยวิมานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสา
หน่อยได้ไหมพี่ เบาๆหน่อยได้ไหม
ยัน แชทแชวดัดเจ้าดัดเจ้า
เฮ้ย
อะไรตกใจหมดเลย
จอดเลยจอดเลย
เฮ้ย
โอ้
ข้าคนอกหัก
เอาเอาไว้
แต่เลยร้อยเดียวเองเหรอ
เป็นลูกผู้ชายอ่ะ แค่อกหักมันไม่ตายหรอก
จริงเหรอ
It's alright เฮ้ย
อะไรวะคนที่อกหักมันคอก อะไรวะ อะไรของมันอะไรวะ
ไม่ ใครโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหลครับ
วรภัทร คุณก็รู้ดีนะ ว่าผมปั้นคุณมากับมือ แล้วคุณกล้าดียังไงโกงเงินผม
คือคือท่านครับ ผมมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือ ผมรับรองนะครับผมไม่ได้โกงครับ
ไม่ได้โกง แล้วสินค้าในคาโก้หายไปไหน
ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ ท่านครับขอเวลาผมนะครับขอเวลาผมแก้ตัวนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับเชื่อผมนะครับ
ก็ได้ ผมจะให้โอกาสคุณ ถึงแค่พรุ่งนี้เช้า ถ้าสินค้ายังไม่กลับมาแล้วก็ คุณเดือดร้อนแน่ คุณรู้ดีใช่ไหม และคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าเวลาผมโกรธผมจะเป็นยังไง
ไม่ซวยอย่างนี้วะ
โอ้ย ยุ่งทั้งวัน เบื่อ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  โอ้ย รอขนาดนี้ยังไม่รักเราอีก ไม่รู้จะเอาไงกันแน่ อ้าว นี่อะไรกันอีกอะ คนอกหักขนาดนี้ยังมาทวงหนี้กันอีกเหรอวะเนี่ย อะไรเนี่ย คณะแต่วงปู่หวามถึงนายบุญเกิดแล่แต้ เฮ้ย ปู่หวามนี่หว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหร้อนจริงๆเลย วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงนายบุญเกิดหลานปู่หวาม พวกเราชาวบ้านตาลเดี่ยวมีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทราบว่า ปู่หวามอันเป็นที่รักได้เสียชีวิตลง เฮ้ย เฮ้ย ปู่หวามตายแล้วเหรอ อะไรวะ
เราทุกคน เขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้น ตามความประสงค์ของปู่หวาม เนื่องจาก นายบุญเกิด เป็นทายาทเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่
ต้องอย่างนี้ค่ะ
พวกเราทุกคน จึงขอให้นายบุญเกิด กลับมาเพื่อรับมรดกสวนตาล จำนวนทั้งหมดห้าร้อยไร่
ใช่ เฮ้ย รับมรดกห้าร้อยไร่ รับมรดกห้าร้อยไร่ <laughs> รับมรดกห้าร้อยไร่บุญเกิดจะรวยแล้ว <laughs> It's alright บุญเกิดรวยแล้วรวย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 ไม่มีเหตุผล
รีบกลับมานะนายบุญเกิด กลับมาพรุ่งนี้เลยละกันนะ
ย้ำเข้าไป
พวกเรา ชาวบ้านตาลเดี่ยว ทุกคน กำลัง รอนายอยู่